สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับน้อง มื้อนี้บ่าวเบี้ยวว่าสิมาเก็บผักซั่นครับ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ <laughs> บ่าวนำเพิ่นบ่ว่างเนาะครับธุระของเพิ่นเนี่ย บ่าวเบี้ยวว่านั่นตอนนั้นมาตอนนั้นมันยอดเพิ่นยังบ่ทันแตกออกคักนะครับ เราเลยเลยว่ามาส่องเบิ่งกันนะซั่น มื้อนี้ว่าสิเก็บผักนี่นะครับแห้งนาค เอาไปมื้อนั้นก็พอได้ขายอยู่ครับได้ หกสิบบาทนะครับไปขายตอนนั้นได้มัดละห้าบาทนะครับ ขายพี่ให้น้องอยู่บ้านนะครับ <laughs> มาครับมาเก็บผักนะครับเราจะตั้งกล้องไว้นะครับ โอ้ ผักไข่หางนาคนะครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวเราไปหยอดมันเลย โอ้มื่อนี้ไม่ได้เอา มีดมาตัดนะครับ เก็บนะครับคอยเก็บไปนะครับ นี่ครับกินได้หมดเลยนะครับยอดอ่อนเพิ่น กับลาบกับป่นนี่ครับแซ่บนะครับไข่หางนาค ลุยเดียวครับมื้อนี้ <laughs> ให้เบ้าน้ำมันติดธุระนะครับ มาบ่ได้ พักแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกซอย แม่นะครับอยู่นาพุ่นล่ะครับอยู่บ้านสวน มาซองเบิ่งผักพอบ่าวเบี้ยวมาตอนนั้นเพิ่นยังบ่แตกยอดคักเนาะครับ ไป วันนี้มัน พี่น้องหลายคนมันก็ถามเข้ามานะครับว่า มันเป็นผักอีหยังนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่พากินล่ะครับเป็นผักชื่อชื่อผักกับไข่ผักไข่ข้างนากนะครับผักไข่ข้างนาก ครับเวลากินเขาเจ้าก็รูดกินใบนะครับกับป่นนะครับ เป็นป่นเป็นลาบนะครับแซ่บ ผู้แก่พากินนะครับ อีสาน คนอีสานเนี่ยหากิน ผักธรรมชาตินี่แหละครับ อืมอันนี้ยอดเพิ่นยังไม่ออกเต็มที่นะครับ ครับเก็บผักนี่กันนะครับ <laughs> ไข่ข้างหน้านะครับ ครับยอดอ่อนๆกัน เป็นกับลาบ ยอดอ่อนเพิ่นอยู่ไหนอยู่นี่ พี่สาวเสริม ว่าเพี่เก็บไปตอนนั้นฝากพี่สาวเสริมมันขายกัน ขายดีนะครับ เที่ยวนิยมที่จะ โอ้ นี่ครับ พูดแพงกับอะไรเนี่ยนะครับใบมันล้นมาเลย เขาเก็บเอายอดใบอ่อนเพิ่นเนาะครับ เวลากินเขาก็ลูดลูดกินเลยครับ กับป่นนี่ครับขนาดนี้นะครับ เข้ากันครับ โอ้เดี๋ยวครับ เปิดยังไง บ่ใหญ่เปิดเบิ่งนะครับ ยอดอ่อนเพิ่น นี่ครับพี่น้องยอดอ่อนเพิ่นนี่สิครับ เอาเด็ดเอาเด็ดเอาเลยครับ พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับฟังเสียงนก <laughs> เขาเก็บไปเขาเด็ดเอาเด็ดเอาตัวยอดเพิ่นแล้วเพิ่นก็แตกขึ้นมาอีกแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลากับประมาณสองอาทิตย์ มาเก็บไม้ก็ มันจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ที่เขานะครับหลายที่เขา เพราะว่ามันจะมีน้ำตรงนี้เลี้ยงตลอดนะครับ มีเสียงรถไถน้ำด้วยครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นก็ สูบน้ำเข้านานะครับ สูบน้ำเข้านา รถไถตุ๊ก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  ยอดอ่อนๆกับลาบนะครับ กับลาบกับก้อย กับป่น นะครับแซ่บ หากินได้ยากนะครับ เพราะว่าอันนี้มันว่าได้เกิดอัน เป็นทุกทีด้วยครับพี่น้อง มองบ่ ผมว่าถือมองกับบ่มีเลย ก็สามารถได้ขายดีขนาดนี้นะครับ เจ็ดมัดละห้าบาทเลยแป๊บเดียวนะครับ พี่น้องมันซื้อซอยดีขนาด โอ้ ยอดมัน โอ้งาม อ่อน ใบเพิ่นจะร่นง่ายเนาะครับ อ๋อค่อยๆเก็บ ตั้งยอดตั้งยอดเพิ่นหมดนะครับ พอแล้วละบ่าวเบี้ยวก็ได้ได้ พอสมควรแล้วครับนะครับมื้อนี้ ผลงาน นะครับ บ่าวเบี้ยวก็จะไปเฮ็ดเป็นมัดนะครับเป็นมัดขาย คันว่าจะฝากพี่สาวเสิร์ฟนะครับอันเพิ่นไปขายของก็จะฝากพี่สาวเสิร์ฟขายนะครับ นั่นละครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็ต่างพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะครับ มาชมบรรยากาศแล้วก็มาหามาเก็บผักนะครับ ผักไข่ข้างนาคนะครับพี่น้องมันก็นิยมกินกันเนาะครับ คนแถวบ้านนะครับคนอีสานเฮา ครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับยังไงก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยครับเพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับ มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ